ข้ามีชีวิตได้อย่างไร ข้าจะเป็นเช่นไร หากไร้รักพระองค์ ที่แตะต้องใจ เพราะพระองค์ทรงเยียวยา ชำระใจข้า หนทางเป็นใจข้ามีชีวิตได้อย่างไร ข้ามีชีวิตได้อย่างไร ข้าจะเป็นเช่นไร หากไร้รักพระองค์ ที่แตะต้องใจ เพราะพระองค์ทรงเยียวยา ชำระใจข้า พ้นทางเป็นใจ ให้เรายืนต่อหน้าของพระองค์ เมื่อข้ายืนต่อหน้าพระองค์และชูมือยกขึ้นตรง และด้วยใจที่ทอมลง ต่อพระพักตร์ของพระองค์ ทรงถูกตรึงสิ้นพระชน จ่ายราคาเพื่อไถ่ข้าเพื่อไถ่ข้า วันนี้เราทั้งหลายเป็นไทแล้วโดยพระองค์
ให้เป็นไท เพราะรักพระองค์นั้นสูงถึงเมืองสวรรค์ ลึกยิ่งกว่ามหาสมุทร ชีวิตข้าต้องการเพียงพระองค์ไม่มีผู้ใด เติมใจข้าได้เต็มเช่นนี้ ล้นด้วยความชื่นชม มีเพียงพระองค์ เพียง
วันนี้ให้เราบอกกับพระเจ้าของเรา ออกมาจากจิตใจของเราว่าข้าพระองค์มีชีวิตได้อย่างไร
ข้ามีชีวิตได้อย่างไร ข้าจะเป็นเช่นไร หากไร้รักพระองค์ ที่แต่ต้องใจ เพราะพระองค์ทรงเยียวยา ชำระใจข้า
ใช่แล้ว
พ้นทาง เป็นไท
เป็นเวลาที่เรายืนต่อพระองค์หน้าพระพักตร์ของพระเจ้า
ยืนต่อหน้าพระองค์และชูมือยกขึ้นตรง และด้วยใจที่ทอมลง ต่อพระพักตร์ของพระองค์ ทรงถูกตรึงสิ้นพระชน จ่ายราคา เพื่อไถ่ข้าเพื่อไถ่ข้า
วันนี้เราทั้งหลายได้เป็นไทแล้วโดยพระองค์
ให้เป็นไท เพราะรักพระองค์นั้นสูงถึงเมืองสวรรค์ ลึกยิ่งกว่ามหาส
สมุทรชีวิตข้าต้องการเพียงพระองค์ไม่มีผู้ใด เติมใจข้าให้เต็มเช่นนี้ ล้นด้วยความชื่นชมใช่แล้ว มีเพียงพระองค์ เพราะรักพระองค์ นั้นสูงถึงเมืองสวรรค์พี่น้องให้เรา ระลึกถึงความรักของพระเจ้า ชีวิตข้าต้องการเพียงพระองค์ไม่มีผู้ใด เติมใจข้าให้เต็มเช่นนี้ ล้นด้วยความชื่นชมมีเพียงพระองค์ มีเพียงพระองค์เพราะรักเพราะรักพระองค์นั้นสูงถึงเมืองสวรรค์ ลึกยิ่งกว่ามหาสมุทร ชีวิตข้าต้องการเพียงพระองค์ไม่มีผู้ใด เติมใจข้าให้เต็มเช่นนี้ ล้นด้วยความชื่นชม มีเพียงพระองค์ เพียงผู้เดียวมีเพียงพระองค์ มีเพียงพระองค์ เพียงผู้เดียวมีเพียงพระองค์ มีเพียงพระองค์ เพียงผู้เดียว พระองค์ โอ้พระองค์ทรงสมควร รับการโมทนายกยองนมัสการและเทิดทูนพระองค์ พระองค์โอ้พระองค์ทรงสมควร รับการโมทนายกยองนมัสการและเทิดทูนให้เราร้องฮาเลลูยาร้องว่าฮา เลลูยา องค์ผู้ทรงราศี เราสรรเสริญเทิดทูนพระองค์ เราประกาศพระบารมี ฮา เลลูยา ยกย่องจอมราชัน พระองค์ทรง ครอบครองบัลลังก์พระคริสต์ ราชานิรันดร์
พระองค์ทรงสมควรรับการสรรเสริญ
พระองค์โอ้พระองค์ทรงสมควร รับการโมทนายกย่องนมัสการและเทิดทูน
พระองค์
พระองค์โอ้พระองค์ทรงสมควร รับการโมทนายกย่องนมัสการและเทิดทูน
ให้เราร้องสรรเสริญพระเจ้าของเรา สรรเสริญจากจิตใจภายในของเรา
องค์ผู้ทรงราศี เราสรรเสริญเชิดชูพระองค์ เราประกาศพระบารมี ฮา เลลูยา ยกย่องจอมราชัน พระองค์ทรง ครอบครองบัลลังก์พระคริสต์ ราชานิรันดร์ ร้องว่าฮา เลลูยา องค์ผู้ทรงราศี เราสรรเสริญเชิดชูพระองค์ เราประกาศพระบารมี ฮา เลลูยา ยกย่องจอมราชัน พระองค์ทรง ครอบครองบัลลังก์พระคริสต์ ราชา
ให้เราจะ ร้องสรรเสริญพระเจ้าของเรา
ร้องว่าฮา เลลูยา องค์ผู้ทรงราศี เราสรรเสริญเชิดชูพระองค์ เราประกาศพระบารมี
ใช่แล้ว
ฮา เลลูยา ยกย่องจอมราชัน พระองค์ทรง ครอบครองบัลลังก์พระคริสต์ราชานิรันดร์
พระคริสต์ราชานิรันดร์
พระคริสต์
ราชานิรันดร์ พระคริสต์ราชา นิรันดร์ พระคริสต์ ฮาเลลูยาพระคริสต์ พระองค์ ทรงเป็นเจ้านายในชีวิต ของข้า โอ้ชาฮาเลลูยา โอ้ชาฮาเลลูยา โอ้พระเจ้าพระองค์ทรงเป็นจอมราชา พระองค์ทรงเป็นจอมเจ้านายชีวิตข้าพระองค์ ข้าพระองค์ไม่สามารถกระทำสิ่งใด ถ้าขาดจาก พระองค์ วันนี้ข้าพระองค์ทั้งหลายจึงปรารถนา ที่จะเข้ามายกย่อง และสรรเสริญพระองค์ ฮา เลลูยา ฮาเลลูยา พระเจ้า โอ้พระองค์ ทรงเป็นพระเจ้า ผู้ทรงสถิตอยู่ท่ามกลางชีวิตของเราทั้งหลาย และได้มีพระวจนะของพระเจ้า ที่ได้กล่าวไว้ว่า เราเป็นเถาองุ่น พวกท่านเป็นแขนง คนที่ติดสนิทอยู่กับเรา และเราติดสนิทอยู่กับเขา คนนั้นจะเกิดผลมาก เพราะว่าถ้าแยกจากเราแล้ว พวกท่านจะ ทำสิ่งใดไม่ได้เลย โอ้พระเจ้า วันนี้ข้าพระองค์รู้ว่า พระองค์ทรงเป็นเหมือนแหล่งน้ำแห่งชีวิตของเรา พระองค์ทรงเป็นเถา ข้าพระองค์ทั้งหลายเป็นแขนง ข้าพระองค์ทั้งหลายปรารถนาที่จะดำเนินชีวิตที่ติดสนิทกับพระเจ้า โดยการที่เข้ามา อธิษฐานวิงวอน นมัสการพระองค์ เพื่อข้าพระองค์ทั้งหลาย จะเห็นการเกิดผลมากมาย เมื่อเราทั้งหลายได้เข้ามาใกล้พระองค์ โอ้ชาลฮาเลลูยา โอ้พระเจ้าในเช้าวันนี้ข้าพระองค์ทั้งหลาย อยากจะรู้จักน้ำพระทัยของพระเจ้ามากยิ่งขึ้น ขอพระองค์ทรงโปรดสอนเรา พระองค์ทรงโปรดพูดกับเรา ในการที่เราจะสามารถดำเนินชีวิต ในการรับใช้พระเจ้า ตามน้ำพระทัยของพระองค์ และจะเห็นความชื่นชมยินดี เมื่อดำเนินชีวิตกับพระเจ้า จะเห็นการเปลี่ยนแปลงชีวิต เห็นการเปลี่ยนแปลง เห็นผลของพระวิญญาณ ชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลาย จะไม่เป็นเหมือนเดิม โอ้ฮาเลลูยา โอ้ฮาเลลูยาชาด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 า โอ้ฮาเลลูยา โอ้ข้าแต่พระเจ้า ข้าพระองค์ทั้งหลายอธิษฐานเผื่อพี่น้อง หลายๆท่านที่ยังไม่ได้เดินทางมา ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตา ปกป้องเขา ที่เขาจะสามารถเดินทางมานมัสการพระเจ้าในเช้าวันนี้อย่างปลอดภัย และพระองค์ทรงโปรดเร้าจิตใจของพี่น้องทุกคน ที่จะสามารถ มีใจแสวงหาพระเจ้า ที่จะไม่มีอุปสรรคปัญหาใดๆขัดขวางในการเข้ามานมัสการพระองค์ ในเช้าวันนี้ด้วยเถิดพระเจ้า และอธิษฐานเผื่อการเทศนา ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตา ที่อาจารย์จะมีถ้อยคำที่มาจากพระเจ้าผู้ที่มาฟังคำเทศนา จะได้ยินพระสุรเสียงของพระเจ้า ที่เขาจะเติบโตขึ้น และมีความเชื่อ มากยิ่งขึ้นทุกๆวัน ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาอธิษฐานเผื่อพี่น้องที่มีความเจ็บป่วยที่ไม่สบายขอพระเจ้าทรงโปรดแตะต้องรักษาให้เขาหายอย่างอัศจรรย์เพราะพระองค์ทรงเป็นแพทย์ผู้ประเสริฐ ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตา ปกป้องเราไว้ วันนี้จะเห็นความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน เห็นความรักความสามัคคีเกิดขึ้น เพราะพระองค์ทรง จะเทพระพรลงมาในที่ที่เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันข้าพระองค์เชื่อเช่นนั้น ข้าพระองค์ฝากทุกบรรยากาศทุกกิจกรรมในวันนี้ไว้ในพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระเจ้า ข้าพระองค์อธิษฐาน ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน เอเมนค่ะพี่น้องต่อไปเราก็จะมารับฟัง พระวจนะของพระเจ้านะคะวันนี้ โดยคุณรุ่งรัตน์ใจสุดาค่ะพี่น้องเชิญรับฟังได้เลยค่ะ
จะไปบุญขึ้นมัน เอเมนค่ะพี่น้อง ก็ เรามีความชื่นชมยินดีในพระเจ้าเอเมนไหมคะ วันนี้เราจะมาฟังบทเรียนเรื่องลักษณะชีวิตของผู้รับใช้ที่มั่นคงในความเชื่อนะคะก่อนที่เราจะมารับพระวจนะเรามาอธิษฐานด้วยกันก่อนนะคะพี่น้อง เอเมนข้าแต่พระเจ้าพระบิดาขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระวจนะในตอนนี้ที่มาถึงเราขอให้เราทุกคนได้ถ่อมใจลงรับพระวจนะของพระเจ้าและขอให้เราได้สามารถเป็นคนหนึ่งที่มีความมั่นคงในความเชื่อและขอพระเจ้าทรงโปรดช่วยเหลือเราทุกคนที่เราจะเติบโตขึ้นในทางของพระเจ้าผ่านพระวจนะในวันนี้ที่มาถึงเราเราขอบคุณพระองค์เราสรรเสริญพระองค์ร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนนะคะ พระวจนะในวันนี้ก็อยู่ในพระธรรมสองโครินธ์บทที่สี่ข้อสิบหกถึงสิบแปดนะคะพี่น้องถ้าพี่น้องพร้อมแล้วเราจะลุกขึ้นยืนอ่านพระวจนะของพระเจ้าไปด้วยกันนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะพี่น้องเดี๋ยวข้าพเจ้าอ่านก็ได้ค่ะ ฉะนั้นเราจึงไม่ย่อท้อถึงแม้ว่าสภาพภายนอกของเรากำลังทรุดโทรมไป แต่สภาพภายใน ก็ได้รับการเปลี่ยนใหม่ทุกๆวัน เพราะความยากลำบากชั่วคราวและเล็กน้อยของเราจะทำให้เรามีศักดิ์ศรีนิรันดร์มากมายอย่างไม่มีที่เปรียบ เราไม่ได้เอาใจใส่ในสิ่งที่มองเห็น แต่เอาใจใส่ในสิ่งที่มองไม่เห็น เพราะว่าสิ่งที่มองเห็นนั้นไม่ยั่งยืน แต่สิ่งที่มองไม่เห็นนั้นถาวรนิรันดร์นะคะ ขอพี่น้องเชิญพี่น้องนั่งลงได้เลยค่ะ จากพระวจนะในตอนนี้ที่เราได้อ่าน ในตอนข้างต้น อาจารย์เปาโลได้กล่าวถึงพันธกิจที่ไม่ย่อท้อและได้รับการเปลี่ยนแปลงละทิ้งในการกระทำที่อาจบิดเบือนความจริงและได้รับการสร้างชีวิตขึ้นใหม่ ประกาศตนเองยอมรับการเปลี่ยนแปลงพระวจนะ ทำการผ่านชีวิตเพื่อเห็นแก่พระเยซูคริสต์รวมถึงการมีหัวใจที่ขอบพระคุณพระเจ้าเสมอนะคะอีกทั้งอาจารย์เปาโลได้กล่าวถึงชีวิต ที่อยู่ในความเชื่อที่ไม่ย่อท้อ ต่อภายนอก ถึงแม้ สภาพภายนอกจะทรุดโทรมแต่ภายในจะได้รับการเปลี่ยนแปลงใหม่ในทุกวันเพื่อรับศักดิ์ศรีนิรันดร์รวมไปถึงได้จดจ่อกับสิ่งที่ยั่งยืนมีมุมมองที่แตกต่างพระวจนะ นะคะ แล้วก็ในฐานะที่เราเป็นผู้เชื่อเรามีความจำเป็นไม่ว่าจะเป็นด้วยกายภาพอาจจะมีความเหนื่อยล้าในการทำงานหลายๆอย่างรวมถึงการร่วมปฏิบัติรับใช้พระคริสต์นิมิตและพระมหาบัญชาที่พระเจ้าทรงมอบให้กับเราทุกคนที่พระเจ้าทรงเลือกนะคะดังนั้นเราควรมีลักษณะชีวิตที่ถูกพัฒนาและได้รับการ รับใช้ที่มั่นคงในความเชื่อรวมถึงแรงกดดัน ตามสถานการณ์ค่านิยมหรือเนื้อหนังความสะดวกสบายของเราได้อย่าง ได้บ้างมีสองประการดังต่อไปนี้นะคะเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะคะพี่น้องข้อที่หนึ่งได้รับการเสริมสร้างชีวิตที่สดใหม่ในทุกวันนะคะอยู่ในพระธรรมสองโครินธ์บทที่สี่ข้อสิบหก สิบเจ็ดนะคะฉะนั้นเราจึงไม่ย่อท้อถึงแม้ว่าสภาพภายนอกของเรากำลังทรุดโทรมไปแต่สภาพภายในนั้นก็ได้รับการเปลี่ยนใหม่ทุกๆวันเพราะว่าความยากลำบากชั่วคราวและเล็กน้อยของเราจะทำให้เรามีศักดิ์ศรีนิรันดร์มากมายอย่างไม่มีที่เปรียบนะคะ ก็จากพระวจนะตอนนี้ก็เห็นได้ว่า อาจารย์เปาโลไม่ย่อท้อถึงแม้ว่าร่างกายจะทรุดโทรมไปนะคะแต่ชีวิตภายในก็ได้รับการเปลี่ยนใหม่ ทุกๆวันนะคะ คงต้องเผชิญกับความยากลำบากหลายๆด้าน สิ่งเหล่านั้น เพียงขยาดและเล็กน้อยแต่ไม่สูญเปล่าอย่างแน่นอนนะคะเมื่อเพราะว่าจะได้รับศักดิ์ศรีนิรันดร์ชีวิตนิรันดร์ได้รับการยกย่องและได้รับเกียรตินะคะดังนั้นเราจะเห็น ดังนั้นเราจะได้เรียนรู้และพัฒนาลักษณะชีวิตที่จะได้รับการเสริมสร้าง ที่สดใหม่ จากภายในที่สามารถตอบสนองนะคะ และสิ่งที่จะช่วยให้เรารับการสร้างชีวิตที่สดใหม่ และข้างหน้าตามพระประสงค์ของพระเจ้านั้นคือการมีชีวิตส่วนตัวสำรวจชีวิตสามัคคีธรรมร่วมรอบนมัสการและไปมีส่วนในการรับใช้ในด้านต่างๆนะคะรวมถึงการศึกษาพระวจนะส่วนตัวเฝ้าเดี่ยวใช้เวลากับพี่เลี้ยงผู้นำ ลงมือทำตามพระวจนะด้วยใจที่ถ่อมและเชื่อฟังนะคะ แม้จะเผชิญกับความยากลำบากหรือบททดสอบในชีวิตนะคะนั่นเป็นการที่เรากำลังถูกรับการสร้างชีวิตในพระคริสต์เพื่อได้รับศักดิ์ศรีนิรันดร์นะคะอยู่ในพระธรรมสองโครินธ์บทที่หนึ่งข้อหกถึงเจ็ดนะคะที่เราทนความยากลำบากนั้นก็เพื่อให้พวกท่านได้รับการหนุนใจได้ได้รับความรอดและที่เราได้รับการหนุนใจก็เพื่อให้พวกท่านได้รับการหนุนใจด้วยซึ่งท่านจะได้รับเมื่อสู้ทนความทุกข์เช่นเดียวกับที่เราทนทุกข์นั้น และที่เรามีความหวังแน่นอนในท่านทั้งหลายเพราะรู้ว่าพวกท่านมีส่วนในความทุกข์ของเราอย่างไรท่านก็จะมีส่วนในการหนุนใจของเราอย่างนั้นนะคะ อีกข้อหนึ่งนะคะพี่น้องหนึ่งเปโตรบทที่หนึ่งข้อที่หกที่เจ็ดนะคะในสิ่งที่พวกท่านชื่นชมยินดีถึงแม้ว่าเดี๋ยวนี้จำเป็นที่พวกท่านต้องทนทุกข์ในการทดลองต่างๆนานาชั่วระยะหนึ่งเพื่อการทดสอบความเชื่อของพวกท่านอันล้ำค่ายิ่งกว่าทองคำถึงแม้ว่าจะเสื่อมสลายไป ก็ยังถูกทดสอบด้วยไฟจะนำไปสู่การสรรเสริญศักดิ์ศรีและเกียรติในเวลาที่พระเยซูจะเสด็จมานะคะพี่น้องเพราะฉะนั้นข้าพเจ้าขอหนุนใจพี่น้องนะคะให้เรามีความเชื่อไปด้วยกันนะคะ ข้อที่สองนะคะเอาใจใส่ในกับสิ่งที่มั่นคงถาวรนิรันดร์นะคะ ก็คือเราไม่ได้เอาใจใส่ในสิ่งที่มองเห็นแต่เราเอาใจใส่ในสิ่งที่มองไม่เห็นเพราะว่าสิ่งที่มองเห็นนั้นไม่ยั่งยืนแต่สิ่งที่มองไม่เห็นนั้นถาวรนิรันดร์นะคะ อาจารย์เปาโลได้เป็นแบบอย่างในการใช้ชีวิตที่เอาใจใส่สิ่งที่มองเห็นแต่สิ่งที่จะ แต่แต่ใส่ใจสิ่งที่ ไม่มอง ไม่เห็นเพราะเป็นสิ่งที่ยั่งยืนถาวรดังนั้นในฐานะที่เราเป็นผู้เชื่อนะคะให้เราสำรวจชีวิตของเราว่าวันนี้เราเอาใจใส่สิ่งใดและทำเพื่ออะไร เพื่อที่เราจะได้จดจ่อกับสิ่งนั้น ที่เป็นเบื้องบนมากกว่าสิ่งต่างๆบนโลกใบนี้นะคะเราอยู่บนโลกใบนี้เป็นเพียงชั่วคราวนะคะและเพื่อช่วยเหลือทุกคนที่นำพาเขาได้ มารู้จักกับพระเจ้าสิ่งที่เราควรทำก็คือการศึกษาพระวจนะทำให้เราได้เรียนรู้พระสัญญาที่พระเจ้ามีต่อเรา และตอบสนองด้วยความเชื่อนะคะพี่น้องอยู่ในพระธรรมโคโลสีบทที่สามข้อหนึ่งถึงสี่นะคะเพราะฉะนั้นเมื่อพระเจ้าทรงทำให้พวกท่านเป็นขึ้นมาด้วยกับพระคริสต์ก็จงแสวงหาสิ่งที่อยู่เบื้องบนในที่ซึ่งพระคริสต์สถิตอยู่คือประทับอยู่เบื้องขวาของพระเจ้าจงเอาใจใส่สิ่งที่อยู่เบื้องบนไม่ใช่สิ่งที่อยู่ บนแผ่นดินโลกเพราะว่าท่านตายแล้วและชีวิตของพวกท่านซ่อนไว้กับพระคริสต์ ในพระเจ้าเมื่อพระคริสต์ผู้ทรงเป็นชีวิตของท่านทั้งหลายทรงปรากฏในเวลานั้นท่านก็จะปรากฏพร้อมกับพระองค์ในศักดิ์ศรีด้วยนะคะ พระธรรมฮีบรูบทที่สิบเอ็ดข้อหนึ่งถึงสามนะคะความเชื่อคือความมั่นใจในสิ่งที่หวังไว้เป็นความแน่ใจในสิ่งที่มองไม่เห็นด้วยความเชื่อนั่นเองคนสมัยก่อนจึงรับการรับรองจากพระเจ้าด้วยความเชื่อเราจึงเข้าใจว่าพระเจ้าได้ทรงสร้างจักรวาลด้วยพระดำรัสของพระองค์ ดังนั้น สิ่งที่มองเห็นจึงเป็นสิ่งที่เกิด จากสิ่งที่ปรากฏให้เห็นนะคะเอเมนค่ะพี่น้องเพราะฉะนั้นข้าพเจ้าก็อยากหนุนใจพี่น้องว่า เราเป็นคริสเตียนจุดเริ่มต้นของเราก็คือความเชื่อนะคะพี่น้องเพราะฉะนั้นให้เรารักษาความเชื่อไปด้วยกันและให้เรามั่นคง อยู่ในความเชื่อที่แท้จริงและเราจะเป็นคนหนึ่งที่เติบโตขึ้นและมั่นใจว่าพระเจ้าเป็นผู้นั้นที่ดูแลชีวิตของเรานะคะเอเมนค่ะเรามาอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าด้วยกันจากพระวจนะในวันนี้นะคะ เอเมนข้าแต่พระเจ้าพระบิดาขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระวจนะที่มาถึงเราในวันนี้ที่เราจะสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราและเราจะมีความเชื่อที่มั่นคงในทางของพระเจ้าและมากไปกว่านั้นขอพระเจ้าเพิ่มเติมความเชื่อให้กับเราเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นในทุกๆวันเมื่อเราเติบโตในทางของพระเจ้าเมื่อเราเป็นคนหนึ่งที่สามารถดำเนินชีวิตอยู่ในทางของพระองค์ใกล้ชิดพระองค์มากขึ้นในทุกๆวันข้าแต่พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์เราสรรเสริญพระองค์ร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน เอเมนค่ะพี่น้องแล้วเราก็จะมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะในเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีค่ะขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนนะคะ